วันนี้ที่เราคอยแล้วมาถึงแล้วรู้สึกไงบ้าง ได้ฉายแล้วเพราะมันถูกเลื่อนมา
เลื่อนมาเลย
นานมาก
ดีใจมากครับที่วันนี้เราได้ฉายกันแล้ว เพราะว่ารอมานานมากก็เลื่อนหลายรอบนะครับผมว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเราแล้วก็ทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากหนังเรื่องนี้ด้วย เป็นหนังเรื่องแรกที่ผมได้เล่นนะครับ ในบทบาทแบบนี้ และเป็นพระเอกในครั้งแรกนะครับเป็นพระเอกคู่กันนะครับ
เราเรียกว่าเป็นพระเอกเลยนะ
ก็มันปกติเป็นนายเอกอะครับ วันนี้ก็ เป็นคู่เอกอะวันนี้ก็ดูแบบเข้มแข็งหน่อย
พี่เพิร์ธพี่เพิร์ธเป็นอะไรถ้าเขาเป็นพระเอกเราเป็นอะไร
เป็นพระเอกพระเอก อะไรวะเนี่ย
พระเอกเหมือนกัน
ก็จริงๆเป็นเหมือนเพื่อนกันนะ
ใช่เป็นเพื่อนกัน
มิตรภาพระหว่างเพื่อนทุกคนเลย
เพราะเป็นไปเป็นมายังไงทำไมถึงมาเล่นด้วยกันได้
ก็จริงๆพี่บาสชวนมาครับว่าแบบอยากให้ลองไปคุยแล้วหรือว่าลองไป cast อะไรนะผมก็เลยสนใจครับแล้วเห็นเป็นภาพยนตร์ด้วย ซึ่งอันนี้เป็นงานครั้งแรกเลยครับ
ที่สำคัญมันพลิกบทบาทด้วยครับใช่ปกติเราจะอยู่ในมหาลัยกันอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราได้มาแบบโหมีบู๊มีคิวแบบ โหดๆกันอย่างเงี้ยมันก็
อันนี้ถือว่าบาสเป็นแม่ดันของเพิร์ธเลย
ก็
แม่ดัน
จริงๆเห็นน้องชอบอะไรที่เป็นแบบทรงนี้เราก็เลยชวนเราเห็นแล้วเราก็นึกถึงครับผม
อ่ะอีกสองหนุ่ม
พี่นิก
คู่บุญได้กลับอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
รอบนี้ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าหลังจากที่แบบว่ามีปัญหากันมา กดดันนิดหน่อยแรกๆว่าแบบผ่านไปได้ด้วยดี
ตกลงปรงใจเลยไหมตอนแรกที่บอกว่าชวนปุ๊บ
ตอนแรกไม่ได้ตกลงปรงใจเลยตอนนั้นนะพี่มาทักใช่ไหมอันนี้ผมเผาส่วนตัวนะ
เผาได้
เผาส่วนตัวนะตอนแรกแบบทักมาไงผมบอกพี่ผมไม่เล่นผมยังงอนเลยตอนแรกผมไม่เล่น นี่อย่าลืมนะพี่ฟ้องได้นะ YouTube อ่ะ ตัดภาพในทีมผมอยู่กองถ่าย
ก็คือใช้ไม้ตาย
ไม่ตายเลย
ทางโน้นนะคะ
ไปที่ด้านคุณเน็ต
ครับผมก็ดีใจครับได้กลับมาเล่นกับพี่พศอีกรอบครับผมเพราะว่าตั้งนานแล้วตั้ง 5-6 ปีแล้วครับผมจากไวเป้งครับผมแต่ว่าเรื่องนี้ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่า เวลาเล่นกับพี่พศที่ไรก็ตื่นเต้นตลอดครับผมใช่ครับ
ยัง take ยับอยู่ไหม
เรื่อยๆครับเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายครับผมใช่ครับเพราะว่า
take ยังไง take อย่างนั้นอยู่เรื่อยๆ
ใช่ครับเพราะเดี๋ยวถ้าไม่โดนด่าจะแปลกครับผมใช่ครับผมก็นั่นแหละครับ
คุณเบิร์ตคุณดูหัวเราะอร่อยยังไงคะ
เขารักกับพี่พศดีผม
ไม่คือแบบช่วงแรกๆที่แบบผมโดนด่าเยอะใช่ไหมครับน้องสองคนก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยทำไมพี่พศต้องด่าเน้นยังเลย มันปกติครับมันปกติ
อ๋อมันปกติเขาไม่โกรธเขาไม่
โกรธกันไม่โกรธกัน
ไม่กด
อ่ะเราวันนี้มันใกล้ใกล้มันจะฉายจริงละ27เนาะเราคาดหวังไหมเพราะว่าแบบภาพมันก็อาจจะเปลี่ยนไปปีนึงแล้วอะไรแบบเนี้ย
จริงๆเราก็คาดหวังพอสมควรเพราะว่ามันเป็นพลิกบทบาทมีคิวบู๊มีคิวอะไรเราเต็มที่เราถ่ายกันแบบโหดมากทีมงานนักแสดงทุกคนแบบโหสู้กันแบบสุดๆครับผมคือมันน็อกรอบกันหลายครั้งมากอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนมาดูผลงานที่พวกเราตั้งใจกันครับผม
ถือว่ากดดันไหมเพราะว่ากระแสโควิดเลยกลัวคนไม่มาดูหนังไหม
จริงๆแล้วผมเชื่อว่าทุกคนอยากดู ในสิ่งที่มันไม่หาดูได้ยากมากใช่สำหรับพวกผม
แล้วผมเชื่อว่านักแสดงทุกท่านนะฮะที่อยู่ในเรื่องนี้ตั้งใจทำให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับ
ครับผม
โอเคนะ
ฝากเชิญชวนซะหน่อย
ทำไมถึงห้ามพลาดดูภาพยนตร์เรื่องนี้
ไป
ต้องกันเลยนะ
ครับผมก็นี่แหละครับทำไมถึงห้ามพลาดก็เหมือนกับที่บอกว่า พี่นิกกับ เน็ตก็เพิ่งกลับมาเล่น อีกครั้งหนึ่งเราก็พลิกบทบาทอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น 27 นี้นะครับผมฝากบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงด้วยครับผมในโรงภาพยนตร์นะครับ เพิร์ธมีอะไรจะฝากไหม
ฝากไหมลูก
ผมก็อันนี้เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นภาพยนตร์กันนะครับ
ใช่ครับ
ที่บาสนะครับก็ยังไงก็อยากจะฝากทุกคนมาดูกันด้วยนะครับผม
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ครับ
พี่ใหญ่มีอะไรไหม
ครับ
ก็
พี่ใหญ่
อย่างเพิร์ธกับบาสก็เป็นหนังเรื่องแรกอันนี้ก็เป็นการเล่นหนังเป็นบทร้ายเรื่องแรกเลยก็ฝากด้วย
โอเค
ขอบคุณมากเลย